สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันเนี่ย ใครใช้รถ Navara อยู่นะครับ รุ่น เอ็ม พี สามร้อย ดูคันนี้เลยนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปปูพื้นนะครับ แล้วก็ข้างประตูด้วยนี่นะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแต่ละส่วนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่เบาะหน้าเลยนะครับ งานที่เห็นนี่นะฮะ งานที่ปลายนิ้วผมนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ แต่เราตัดใหม่ตรงรุ่น อ้าวดูกันนะครับ อ่า ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ งานของทางร้านนี่จะไม่ย้วยไปย้วยมาเหมือนอย่างตลาดทั่วๆไปนะฮะ ของเราสวมตัดใหม่ตรงรุ่นหนังลามิเนตทำทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับ ข้างหลังก็ทำกระเป๋าสองข้าง หนังลามิเนตยังไง อ่า ดูกันอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะ กระเป๋าหลังเนี่ยนะฮะ ถ้าทั่วไปเขาจะเป็นบาง แต่ของเราเนี่ยจะเป็นหนังหนาหนึ่งมิล ประกอบฟองน้ำห้ามิล ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับ เราทำแบบนี้นะเพื่ออะไรด้านหน้าผ้าทีคอร์ดเนี่ยฮะ เราทำเพื่อให้เหนียวและทนอยู่ อ่า ยาวนานนะครับ นี่คือ หนังของเรานะครับ หนาหนึ่งมิลเต็มอย่างนี้ ประกอบฟองน้ำห้ามิลนะ แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลัง เหนียวเหนียวทนทนเนี่ย ดูเล็บผมจิกอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะไม่ขาดง่าย ถ้าทั่วไปนะครับ เขาจะใช้เป็นสปันบอล แต่ของเราเราใช้ตัวนี้นะ เรารับประกันปี รับประกันปีแต่การเย็บให้ถึงสามปีเลยนะฮะ ดูเนี่ยฮะ เนี่ยงานของเราเป็นอย่างนี้จริงๆ ทั่วๆไปนะครับ งานก็จะเป็นตัวบางแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะใช้แบบนี้เนี่ย สังเกตเลยนะครับ แต่ของทางร้านเรานี่ใช้เป็นหนังสามชั้นเกรดพรีเมียมนะครับ พรีเมียมคืออะไร คือเกรดหนังอ่าฮะ เป็นหนังตัวเม็ดพลาสติกใหม่นะครับ ใช้ทนนี่ เราใช้ได้ไนล่อนนะครับเนี่ยหนาๆเลยนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานของทางร้านเรานะครับ มาพร้อมกับเบาะแคปฟองน้ำฉีดนี่เห็นไหมฮะอ่าฟองน้ำฉีดนี่เบาะแคปของเราถอดพนักพิงเดิมออกนะครับ เอาของใหม่ไปแทนที่เราปรับองศาหลังให้เอียงก็ต้องการให้นั่งสบายนะครับนี่อย่างนี้นะใส่ไปแล้วเสียพื้นที่หรือไม่อ่านี่นะครับ มีส่วนหนึ่งที่เสียไปนะครับ คือด้านข้างตรงนี้นะฮะเนี่ยตามนิ้วผมเนี่ยนะฮะตามปลายนิ้วผมอย่างนี้ เราทำให้เชิดขึ้นเพราะต้องนั่งต้องการนั่งให้เต็มก้น ปรับหลังให้เอียง อ่าเหมือนเราขับรถอะครับ หลังตรงกับหลังเอียง หลังเอียงก็จะทำให้นั่งสบายนะครับเนี่ยแล้วเราให้น้องเขาทดลองนั่งดูนะครับ อย่างน้องนี่สูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบ
อ่าร้อยหกสิบนี่ความสูงร้อยหกสิบนะเนี่ย ขาสั้นก็ขับยาวไปหน้าอ่าคนหลังน้องสูงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับผม
อ้าวร้อยหกสิบห้านี่เห็นอย่างนี้นะฮะเข่ายังได้เลยนะครับ แต่ว่าคนนั่งข้างหลังกับนั่งข้างหน้าเนี่ยจะต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าคนขับนะครับอ่าถ้าสมมติว่าน้องคนนี้นะตัวสูงมานั่งข้างหลัง คนขับตัวยาวนะแนะนำคนนี้มานั่งฝั่งนี้ เพราะว่าเบาะฝั่งนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ หลักการคืออย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นเอ่อ เบาะตัวนั่งก็สามารถที่จะเปิดเอาเครื่องมือได้นะครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้น้องเปิดให้ดูนะครับ ว่าเครื่องมือเราเปิดอะไรอย่างนี้นะเอามือจับไปปุ๊บแล้วก็เปิดดึงขึ้นนะครับนี่เครื่องมือก็สามารถที่จะเปิดได้อย่างนี้เลยนะครับ ของเราเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นลูกนะฮะ ฉีดขึ้นลูกข้างในก็จะเป็นโครงเหล็ก ฟองน้ำฉีดคือยังไงอ่านี่ดูกันนะครับ นี่คือฟองน้ำฉีดมีโครงเหล็กข้างในนะครับ เป็นแบบนี้นี่ นะฮะนี่โครงเหล็กเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะมีเหล็กนะมีตัวหลังแล้วก็มีข้างล่างนี่นะครับนะเราก็จะมีตำแหน่งล็อกน็อตเนี่ยเหล็กเหล็กวิ่งอยู่ในแล้วเป็นโครงเหล็กนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนั่งฟองน้ำฉีดทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นฟองน้ำธรรมดาแบบนี้ ดีขึ้นมาหน่อยก็ตามร้านเนี่ยนะฮะก็ใช้ฟองน้ำอัดคือเกรดอย่างนี้ ฟองน้ำอัดคืออะไรก็เศษฟองน้ำมาอัดอัดแล้วก็สไลด์เอาไปแต่งกัน ฟองน้ำฉีดคืออะไรนี่ต้องเข้าโมเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเหนียวเหนียวทนทนอ่าฟองน้ำไม่ยุบตัวง่ายทำเกรดเดียวกับตัวเบาะรถยนต์งานก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่นะครับ สีสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบสีไหนเราก็จัดให้ให้เข้ากับบรรยากาศของรถอย่างตัวอย่างรถคันนี้สีดำลูกค้าชอบเอ่อสีดำได้แดงก็จะออกมาดูดูเข้มๆแบบนี้นะครับ ปูพื้นก็เหมือนกัน นะครับ ดูครับงานปูพื้นของทางร้านเราใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับ หนังตัวเนี้ยเกรดเดียวกับทองเบาะเราเสริมใยให้พร้อมตัดลงแนวกับเบาะแคปให้พร้อมนะครับ งานเนียนนะฮะละเอียดละเอียดอย่างนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับ งานของเราตัวหนาจะเป็นเกรดอย่างนี้นะฮะนี่เส้นใยไวนิลเหนียวเหนียวทนทนหนาหนานะฮะเกรดเดียวกันนะฮะกับที่เราใช้คือตัวมาตรฐานเนี่ยข้างล่างดูไหมครับเนี่ยเราจะเก็บงานเรียบร้อยหมดดูครับนี่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่ปลายนิ้วผมเลยนะเก็บงานให้เรียบร้อยหมดนะครับ เห็นไหมครับกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานี่ชอบสีไหนมาที่ร้านเลือกสีรอรับได้เลยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานผลิตกันอยู่ที่นี่นะครับบริการลูกค้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ